สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ บรรยากาศท้องฟ้าสดใสครับ กำลังเข้ามาที่หมู่บ้านดอนข่าครับ ทางตำบลพรานอำเภอ ขุนหาญศรีสะเกษนะครับ โอ้ ทางนี้ เขาล่มครับ เขาล่ม ใช่ล่ะ คือบ่ชัด เอาชัดแล้วนะครับ เขาล่ม เขาล่ม เป็นแนวเลยนะครับ อามาหาคุณแม่นะครับ ที่เพิ่นสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียมโกไว้นะครับ กระจกหน้ารถกระไล่จักหน่อยพี่น้องฝนตกเมื่อวานนี่ บ่ทันได้เสร็จนะครับ ออกมาส่ง ผลิตภัณฑ์ต่อเลยนะครับ อ่ะไปพบเจอเจอกับคุณแม่ครับ ผู้ให้การสั่งซื้อ ในมือนี้นะครับ นี่ครับ คุณยายบอกว่าอยากเบิ่งกาแฟบีสตรองน้ำก็เอาให้เพิ่นเบิ่งครับ บรรยากาศครับมาหา
ไม่ได้ลักเด้อไม่ได้ขโมยเด้อนี่
คุณพ่อ
ไม่ได้ลักไม่ได้ขโมย ภาษา
<laughs> เบิ่งเบิ่งเลยครับ เบิ่งเลย
เบิ่งเลยครับ
คนบ่ฮู้ลาวเด้อ
นี่ไง
เออคนโบราณดอก
บ่
บ่ฮู้หนังสือด้วย
เออไม่
บ่ปกติ
เออ
ได้เรียนไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนพ่อโต
โอ
เอ้ อ
ย ครับ
ว่าได้สำนีก็เอาเด้อ
เออ
<laughs>
ได้หมดห้าขวดนี่แหละ
เบิดห้าขวดแล้วบ่แม่
จ้า
โอ้ กินดี
พอเติมมันยังแน่ได้
ครับ
เออพอเติมได้ในได้เติมไอ้
ขอบคุณคุณยายครับ วันนี้อุดหนุนทั้งน้ำสาหร่ายแดง
ไม่มีคุณยายนี้คุณยายนี่ก็ไม่มีอะไรหรอก
ทริปเปิลเดียวโก
บ้านนั้นข้าบ่มีอะไรล่ะ
อืม
<laughs> และก็
มีแต่ยายนี่แหละ
บีสตรอง
อืม
ยาสีฟันแอสตราแซนนี่
จน จนคุณบุญหลายไม่ต้องโทรมาแล้วจำบ้านจำเสียงหมดอ่ะเออจำได้
ยิ้มเปื่อยๆ จำบ้านได้แล้วอืม
ต้องให้มาเอาอยู่นี่
ครับผม
อืม รู้จักเราก็จำรถเขาได้
จำได้แล้วเนาะ
อ่า
ครับ ครับส่งเรียบร้อยครับ คุณยาย มื้อนี้อุดหนุนผลิตภัณฑ์บ่ว่าจะเป็น น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียมโกนะครับ และก็ยาสีฟันครับ แอสตราแซน เพื่อสุขภาพฟันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงกาแฟบีสตรองครับ กาแฟบีสตรองพี่น้อง ทางบ้าน ดอนข่านะครับ นี่ ทางเขาก็จะมีป้าย อยู่ให้เห็นชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะไปทางกันทรลักษ์ครับ เลี้ยวขวาไปขุนหาญ เลี้ยวซ้ายไปกันทรลักษ์ แต่ว่ารถมาแล้วให้รถไปสากรนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณพี่น้องปองปายที่ให้การเอ็นดูสนับสนุนครับ กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ